โอปป้าดูแลสกิชิอ๋อ ถ้ากลับไปเชียงใหม่จะไปหาหมอก่อนอย่างแรกเลย ไม่ไหวแล้ว ถ้ามันจำเป็นจะต้องผ่าจริงๆก็จะผ่าแล้ว
เอ่อตอนนี้จะไป
จะไปสำเพ็ง
สำเพ็ง บินมาทุกครั้งกรุงเทพไปสำเพ็ง
เพราะว่าเพราะว่าอะไร
มาร์เก็ต อ๋อ
เพราะว่าอะไร
ไม่ใช่เพราะว่าบีมมาทุกครั้งที่กรุงเทพไปสำเพ็งมาร์เก็ต
ไม่ใช่บิมถามว่าเพราะอะไรถึงไปสำเพ็ง
เพราะอะไรสำเพ็งมาร์เก็ต
อ่า เพราะอะไรบีมต้องไปสำเพ็ง
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
Why
Why
I go to สำเพ็ง Market
สกอง
ฮะ
สกองสกองผู้หญิงสกองผู้หญิง
ไม่ใช่ซื้อให้แม่ครับหรอ ไปซื้อให้แม่ครับ
อ๋อโลโก้ที่รักซื้อ something ที่นี่
ซื้อให้แม่ครับก่อนไง เพราะว่า ต้องต้องซื้อให้แม่ครับ
if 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 ที่รักไม่ซื้อที่นี่โอเค if ที่รักซื้อ something ที่นี่ไม่ได้โอเคไหม
ไม่โอเค
อ๋อใช่ actually ที่รักที่นี่มาอ๋อวอนอยากซื้ออยากซื้อของอยากซื้อของใช่ไหมอ๋อ
อะไรไปไหนทางโน้น
อ๋อธนาคารธนาคาร
อ๋อ
แคชไม่มี
ไม่มีเงินเหรอ เงินหมดแล้วเหรอ เพลงแล้วนะคะตอนนี้
โอปามาที่นี่สามครั้งแล้ว
มาสามครั้งกับบีม
เพราะว่าบีม
มากับบีมสามครั้งแล้ว
บีมจริงๆชอบสำเพ็งมาร์เก็ต
อุ้ยบีมอยากกินอันนี้
อะไร
กินที่นี่ก่อน noodle
ดูดู
ใช่
ทำไม
หิวข้าว
จริงเหรอ
ใช่ อันนี้บีมชอบกินมาก ที่นี่แม่ครับชอบมาก แล้วก็ที่นี่มีขนมด้วย ขนม like a bit ice น่ารักมาก
อะไรอ่ะ
baby
อ่า <laughs> จริงๆไป somewhere and then มีแฟน
หนึ่ง สอง หนึ่งหนึ่งสอง
ตัวจริงสวยเนาะยังจำไม่ได้เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จำเขาไม่ได้เลย
น่ารัก
อ๋อ ได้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 นั่งเหรอ
โอปาคิดว่าอันนี้คนเกาหลีชอบอันนี้อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
น้ำใส
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เพราะว่าอันนี้โอปาชอบที่เชียงใหม่มีมาไม่มีอืมอ่ะอร่อยอร่อยอ๋อแต่ว่าร้อน พิมพ์เหมือนกันพิมพ์ร้อนมาก <laughs>
จริงๆแล้วบิมไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าถ้าอากาศร้อนๆแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันร้อนไงแล้วบีมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินของร้อน
ใช
แต่ที่นี่ต้องกินเพราะว่าที่นี่อร่อย
่ ใช่ใช่เพราะว่าบีมจริงๆไม่กินก๋วยเตี๋ยวครับที่เชียงใหม่จริงๆไม่เอาไม่เอาโซโอปา คิดก็อ่าบีมบอกว่ามาที่นี่กินไหม like that so โอ้จริงเหรอ
โอป้าตกใจ
อ๋อจริงๆตกใจ
ไม่ใช่ว่าโอป้าไม่อยากกินนะเมื่อกี้โอป้าตกใจว่าทำไมบีมถึงจะกินก๋วยเตี๋ยวเพราะปกติบีมไม่กินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราไป ข้างใน
อ่า
พี่คะขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs>
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ นั่งรอนานเลยเหรอขอบคุณค่ะ โอป้าไม่เข้าใจว่าทำไม คนรู้จักบีม เพราะว่าโอป้าอยู่ที่เกาหลีถ้าโอป้าเจอนักแสดง
อืมโอปาไม่รู้จริงๆ
โอป้าไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จัก
เพราะโอป้าไม่ดูไง
<laughs>
อันนี้เขาดูเขาก็เลยรู้จักคนที่ไม่ดูบีมก็ไม่รู้จักเหมือนกันอุ้ยโอป้าโอป้า
อืม
Little Twin Star เยอะๆที่นี่
อะไรอะไรอะไร คนเยอะมาก
คนเยอะมากเยอะมากๆแล้วบีมอาจจะไม่ค่อยได้พูดเยอะตอนนี้เพราะว่าบีมเจ็บคอ
อืมใหญ่มาก โอ้ my god
ไทยล็อบสเตอร์
<laughs>
ใหญ่มาก ว้าว ว้าว
อะไร <laughs>
<gasps> โอป้าดูได้สกิชี่ ใหญ่มาก
โอปาไม่อยากกินนะทะเล
บีมอยากกิน ออเดอร์ไว้ได้ไหม เอาหมึกกระดองหนึ่งไข่หมึกหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะสองอย่าง
ชื่ออะไรคะ
บีมค่ะ ยังไม่ได้กิน โอปป้ากินหมดไม่ได้ หมดแล้วเหรอ ยังทำไมไม่กินอ่ะ ไม่หวานใช่ไหม
ไม่หวาน แต่ว่าโอเค
แต่ว่า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ น่ากินมาก
แม่แม่รับอะไรไหมคะ
อร่อยเหรอ
มันเด้งมากเลย
อ๋อ
อืมกรุบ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 
มีความสุขเหรออ๋ออ๋อมีความสุขอ๋อโอปาไม่กินเยอะๆค่ะจริงๆกินเยอะๆกว่า ลูกกู ทุกปี มีลูกสาว
ไข่ปลาหมึก
โอปาไม่ชอบกินเยอะๆค่ะอ๋อโอปากินนี่หน่อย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  อันนี้กุ้งที่รักกินหนึ่งอัน กินหนึ่งอัน
<laughs> ร้อนเหรอ โอป้อมดูอะไร เรากำลังจะไปกลับไปโรงแรมแล้ว เดี๋ยวไป เอ็ม อาร์ ที <laughs> โอ้ยเจ็บคอ อ๋อเจ็บคอ อ๋อ ถ้ากลับไปเชียงใหม่จะไปหาหมอก่อนอย่างแรกเลย ไม่ไหวแล้ว ถ้ามันจะไปจะต้องผ่าจริงๆก็จะผ่าแล้ว แบบเนี้ยทรมานกว่า ถ้าผ่าอย่างน้อยๆอ่ะมันหายหายเลยเนาะ แต่ก็ใช้เวลาพักฟื้นรักษาตัวสักนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยว กลับไปแสดงละครก็น่าจะเจ็บเหมือนเดิมแล้วตอนนี้เจ็บมาก
안녕
วันนี้จะเช็คเอาท์แล้ว
อืม
คิดถึงบีมไหม
คิดถึง
อืม <laughs> โอเค นี่เป็นห้องที่เขาให้ย้ายโรงแรมมานะคะ ก็คือก็ค่อนข้างกว้างขวาง แต่ว่ามันจะคนละสไตล์กับโรงแรมที่เราจองไป โอเค เดี๋ยวเราจะไปละ ไปไปกินข้าวกัน ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะแยกกันตรงนี้แล้วก็เจอกันที่เชียงใหม่
อืม ใช่เจอกันที่เชียงใหม่
อื ม
โอปป้า freedom
Actually ไป every time freedom แล้ว เราอยู่ด้วยกันแบบไม่ได้ ไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรบีมบีมไม่ชอบเช็คใช่ไหมบีมไม่ใช่ checking lady ใช่ไหมบีมไม่ชอบเช็คโอป้าจะไปไหนก็ไปเลย แล้วก็ถ้าถึงห้องถึงที่บ้านแล้วก็บอกใช่ไหมเออเพราะว่าจะได้ไม่เป็นห่วง
โอเคบ๊ายบาย
Bye bye be careful นะ take care of yourself
อืม อันนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แคมปี
<laughs> Bye bye
ต่อไปนะ
Bye bye <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวบีมจะไปสยามเดี๋ยวบีมเช็คก่อนว่าบีมอะอยากไปประตูน้ำจะไปแพลทินัมยังไม่เคยไปจะไปดู ลงจาก บี ที เอส ราชเทวีมาแล้วก็มาตรงสี่แยกตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ใช่ไหมอ่ะ ใช่ปะวะ โอ้ย <coughs> ไม่รู้ว่าไปข้างนอกจะถูกกว่าหรือว่ามาตรงนี้จะถูกกว่าแต่ว่าลองไปเดินดูก่อนอุ้ย <laughs> แค่เพ้อค่ะ ฝากติดตามช่องทางส่วนตัวด้วยนะ TikTok เล่นไหม บีมสะใภ้เกาหลีนะคะ ฝากติดตาม <laughs> ขอบคุณค่ะ พูดไงหนูก็เล่นนะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเขาพูดก็เพราะด้วยนะเสียงเขานะเขาไอ้นี่เนาะ
อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บีมไม่ไปสยามแล้ว ไม่ทันแล้ว เฮ้ยค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปเอากระเป๋าที่โรงแรมแล้วก็น่าจะไปสนามบินแล้ว เพราะว่าโอป้าจองเราไว้ให้ <coughs> เดี๋ยวเสียงก็จะไม่มี บีมก็เริ่มหิวแล้วด้วย เดี๋ยวบีมจะเดินอีกนิดนึงเสร็จแล้วจะไปโรงแรมแล้วค่ะ โอเค เจอกัน เดี๋ยวบีมรีบกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้อง boarding pass <coughs> ทุ่มห้าสิบห้า ตอนนี้ทุ่มสิบห้าเดี๋ยวรีบกินข้าวก่อน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้บีมกำลังไปที่เกตกินข้าวเสร็จแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ารีบกินบีมกลัวบีมจะไปไม่ทัน ทำไมดูไม่ค่อยมีคนเลยหรือว่าเขาขึ้นเครื่องไปหมดแล้ว โล่งมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวบีมจะไปที่จุดตรวจคนละเขาห้ามถ่ายใช่ไหมคะนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้บีมก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เหนื่อยมาก ก็จบแล้วทริปกรุงเทพพัทยา ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ โอ้ยเหนื่อย ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ถือกล้องถ่ายตลอดเวลา เพราะว่าบีมเองก็ป่วยด้วย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้บีมจะไปหาหมอ ถ้ายังไงก็อยากให้ทุกคนได้ stay with บีม แล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่กับบีมตลอดไปนะคะ ก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย